ครับช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาหลังจากมีการประกาศเตือนพื้นที่ภาคใต้ว่าจะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
คุณวันชัยคะ ท่านอธิบดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
คะ ค่ะท่านอธิบดีคะดูแล้วภาคใต้10
ครับ
จังหวัดเนี่ยนะคะ จะหนักหนาสาหัสขนาดไหนคะ
ครับพรุ่งนี้ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่ยังคงมีฝนหนักอยู่นะครับโดย
ค่ะ
ครับ
เฉพาะพรุ่งนี้จะเพิ่มเข้ามาจนถึงแถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคือ
เพราะฉะนั้นก็แต่ทางตอนล่างๆแถวภาคใต้ตอนล่างๆแถวนราธิวาสปัตตานีก็จะเริ่มเบาลงนะครับ
อ
แสดืงว่าฝนนี้จะเคลื่อนขึ้นมาใช่ไหมครับจากใต้ขึ้นมาตอนบนใช่ไหมครับ
ม
ครับกลุ่มฝนจะขยายขึ้นมาถึงประจวบคีรีขันธ์นะครับเพียงแต่ว่าข้างล่างก็ไม่ใช่หายทั้งหมด
ค่ะ
อืม
เพียงแต่ปริมาณฝนที่ตกหนักที่จะเริ่มเบาลงนะครับรวมทั้งคลื่นลมในอ่าวไทยก็จะเริ่ม ลดลงนิดหน่อยนะครับจาก 2-4 เมตรตอนนี้จะเหลือประมาณ 2-3 เมตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็เรือเล็กยังคงต้องระวังอยู่นะครับ
ครับตอนนี้สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้อย่างที่นครศรีธรรมราชที่พัทลุงจะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ตรงนี้ยังคงต้องระวังเนื่องจากว่าฝนแม้จะซาลงไปนะครับแต่ยังมีฝนตกอยู่แล้วก็ของเดิมมันมีน้ำอยู่ตามเขาตามในพื้นที่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นน้ำป่าที่จะลงมาเสริมเนี่ยยังคงสร้างอันตรายให้กับตัวเมืองที่อยู่ในที่ลุ่มนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะจังหวัดไม่ว่าจะพัทลุงหรือนครศรีธรรมราชตัวเมืองตัวเศรษฐกิจเนี่ยเป็นบริเวณที่ลุ่ม
ครับ
ปาก
อืมค่ะ
เป็นแอ่งกระทะด้วยนะครับท่าน
แม่น้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของความเสียหายที่เกิดจากน้ำป่าลงมาต่อไปอีกระยะหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านอธิบดีคะการเฝ้าระวังในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เนี่ยนะคะต้องเฝ้ายาวไปถึงเมื่อไหร่คะถึงจะทำให้ทุกอย่างมันดูทุเลาลงได้บ้าง
ครับ
คือฝนระลอกนี้เราคาดว่าก็จะค่อยๆเบาลงไปนะครับก็จะมีมาอีกทีนึงประมาณกลางเดือนนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องปรับไปแล้วก็ฝนในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ย จะ หมดลงอย่างชัดเจนก็คือประมาณต้นเดือนมกราคมนะครับซึ่งเป็น
ครับ
ระยะประจำทุกปีเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ปี
ครับ
อืม
นี้เนื่องจากฝนที่ตกลงมาเนี่ยมีปริมาณเยอะมากในเวลาเดียวกันนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
บางพื้นที่100-200
ค่ะ
มิลนะครับในหนึ่งวันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ตรงนั้นก็เลยทำให้เกิดน้ำป่าขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ดูจากทิศทางแล้วจังหวัดไหนที่น่าห่วงที่สุดคะ
จริงๆก็ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
หนักก็คือสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับแล้วก็ทางตอนล่างก็คือปัตตานี
ค่ะ
นราธิวาสนะครับสงขลาก็
ครับ
ค่ะ
มีบ้างในบางพื้นที่ครับ
อืม
แต่ความเสียหายของสงขลานี่อาจจะไม่รุนแรงเท่าของสุราษฎร์กับนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับน้ำจากเขาหลวงนครศรีธรรมราชลงมานะครับ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ครับแล้วทางฝั่งของอันดามันล่ะครับพอฟังบอกว่าทางฝั่งอ่าวไทยค่อนข้างยังน่าเป็นห่วงแล้วฝั่งอันดามันเป็นไงบ้างครับ
ฝั่งอันดามันก็จะมีบ้างในบางพื้นที่ของจังหวัดตรังจังหวัดสตูลนะครับและก็กระบี่บางพื้นที่แต่ก็จะน้อยกว่าฝั่งอ่าวไทยครับเนื่องจากอ่าวไทยเป็นด้านที่รับลมมรสุมโดยตรงนะครับก็จะ
ครับ
ค่ะ
มียังคงมีตกต่อเนื่องในอันดามันเมื่อลมมรสุมอ่อนลงเนี่ยของอันดามันก็จะลดลงครับ
ค่ะ
ครับ
ภาวะของฝนตกในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ กับทางภาคใต้ที่เจอภาวะแบบนี้เป็นประจำทุกปี ปีนี้ดูแล้วเนี่ยในพื้นที่ที่เป็นเขตเทศบาลเมืองหรือว่าที่ต้องรับผลกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยตรงนี้มีตรงไหนบ้างคะที่ท่านเป็นห่วงบ้างคะ ชุมชนต่าง
จริงๆก็คือพื้นที่ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาเลยนะครับที่จะเป็น
ครับ
ๆค่ะ
พื้นที่ที่ต้องเป็นห่วงสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับ
ในตัวเมืองด้วยใช่ไหมคะ ตัวเมืองด้วยใช่ไหมคะท่านคะ
ครับตัวเมืองของอำเภอเมืองสุราษฎร์คือ
อืม
ครับ
พุนพินแถวพุนพินแถวอำเภอเมือง
ค่ะ
ของนครศรีธรรมราชก็จะเป็นที่ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชรวมทั้งพัทลุงก็เป็นอำเภอเมืองซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นพื้นที่ที่ราบเป็นที่ราบที่รับน้ำจากเขาลงมานะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็นพื้นที่ต้องระวังแม้กระทั่งตัวสงขลาเองในบางพื้นที่ก็ยังคงจะต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะถึงแม้จะไม่ท่วมหนักก็
ครับ ครับ
ยังมีพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มยังคงถูกท่วมอยู่นะครับ
ค่ะท่านอธิบดีคะ
ครับท่านอธิบดีครับเชิญครับ
ดิฉันขอข้ามไปที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะภาคอีสานกันบ้างตอนนี้เจอภาวะอากาศหนาวหลายพื้นที่ตอนนี้คือค่อนข้างจะวิกฤตแล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าเจออากาศหนาวค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันตรงนี้มีจังหวัดไหนที่น่าห่วงหรือว่าต้องมีการออกการเตือนออกมาก่อนหรือเปล่าคะตอนนี้
ครับผม ตอนนี้ภาคเหนือไม่เฉพาะเหนืออย่างเดียวอีสานด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไล่จากอีสานก็เป็นจังหวัดที่อยู่ชายแดนตอนบนนะครับนครพนมมุกดาหารหนองบัวลำพูเลยนะครับเหนือจะเป็นตอนเหนือสุดๆที่เป็นที่สูงนะครับยอด
ครับ
ค่ะ
ดอยทางของเชียงใหม่เชียงรายลำปางก็จะหนาวหมดนะครับแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงที่หนาวที่สุด
อืม
ครับ
นะครับเราคาดว่าประมาณกลางเดือนของธันวานี้ไปแล้วเนี่ย บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วครั้งนั้นก็คงจะหนาวเย็นกว่าครั้งนี้นะครับ
ครับ ท่านอธิบดีครับมีคนบอกว่าปีนี้เนี่ยนะครับมีการพูดว่าน่าจะหนาวนานแล้วก็หนาวยาวกว่าทุกปีในขณะที่ภาคใต้เนี่ยก็มีฝนตกหนักมากกว่าทุกปีดูจากสถิติย้อนหลังอันนี้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่ามีผลกระทบอะไรจากเอลนีโญหรือว่าลานีญาบ้างไหมครับ
คือถ้าเทียบกันคือเทียบกับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเรารักษาอากาศหนาวไม่นานนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือหนาวในช่วงมกราแล้วก็วูบเดียวก็หายไปเลยแต่ปีนี้เราคาดว่าจะหนาวตั้งแต่ช่วงนี้ไป จนถึงประมาณกลางกุมภานะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่หนาวนานนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีผลเรื่องของเอลนีโญลานีญาบ้างนะครับ
ครับ
เนื่องจากปีที่แล้วเป็นเอลนีโญเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยหนาวมากนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
แต่ปีนี้เอลนีโญหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นฤดูหนาวกลับมาตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นฤดูหนาวก็ยังคงเป็นฤดูหนาวที่ค่อนข้างจะนานสำหรับปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ประชาชนในภาคเหนือภาคอีสานคงต้องระวังเรื่องภัยหนาวเพราะต่อไปก็อาจจะส่งผลกระทบถึงสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเป็ดไก่ทั้งหลายพวกนี้นะครับซึ่งก็จะทนความหนาวไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะเราจะเจอภาวะที่อากาศหนาวสุดปีนี้เนี่ยขนาดไหนคะ
เราคิดว่าช่วงที่หนาวที่สุดคือในช่วง ครึ่ง ปีใหม่บวกลบ2 สัปดาห์นะครับคือ
ครับ
ค่ะ
ครึ่ง ครึ่งหลังของเดือนธันวาและก็ครึ่งแรกของเดือนมกรา
ค่ะ
ซึ่งเราคาดว่าอุณหภูมิจะหนาวภาคเหนืออยู่ในเกณฑ์หนาวจัดนะครับ
ครับ ครับ
บางจังหวัดอาจจะลดตัวเลขตัวเดียว
อืม
อืม
7-8 องศาอะไรเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
ครับ
ถือว่าหนาวมากหนาวจัดนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับประชาชนต้องเตรียมครับ
กรุงเทพมหานครเราก็จะเจออากาศหนาวในช่วงนั้นเหมือนกันก็อาจจะได้15 องศา16 องศาซึ่ง
โอ
อืมค้รับ
ก็จะเป็นช่วงเวลาอาจจะไม่นานนะครับ
ถือว่าหนาวแล้วนะคะสำหรับประเทศไทย
ครับประชาชนต้องเตรียมรับมือยังไงบ้างครับท่าน
ค่ะ
ก็เน้นที่เด็กคนแก่แล้วก็คนที่ไม่แข็งแรงนะครับ
ครับ
ก็คงจะต้องเพิ่มความอุ่นให้ร่างกายนะครับสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อีสานกับเหนือนี่ก็ต้องระวังนอกจากเรื่องภัยหนาวแล้วยังต้องระวังเรื่องไฟนะครับอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะอากาศจะแห้งแล้วก็ลมแรงนะครับเพราะฉะนั้นการเผาการจุดอะไรต่างๆก็ต้องระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วน ประชาชนที่เลี้ยงสัตว์นะครับสัตว์เล็กรวมทั้งเป็ดไก่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของอากาศที่หนาวลดลงนะครับ
ค่ะท่านคะตอนนี้เราได้ยินข่าวมาญี่ปุ่นเนี่ยหิมะตกเร็วกว่าปกติเนี่ยโอ้โห 40-50 วันนะคะกระเทือนถึงสภาพอากาศของไทยเราบ้างไหมคะทั้งเรื่องของฝนตกน้ำท่วมทั้งเรื่องของอากาศหนาวของประเทศไทยเราเกี่ยวกันบ้างไหมคะ
ลมหนาวที่ไปญี่ปุ่นก็คือตัวลมหนาวที่จะลงมาประเทศไทยคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ปีนี้เนื่องจากไม่มีตัวที่จะบล็อกอากาศให้ลงมาประเทศไทยมากนักก็เลยทำให้ลมหนาวนี่ไปญี่ปุ่นตรงเลยในระลอกแรก
อ๋อค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งจะมีระลอกที่ถึงเราทางเราช่วงนี้เนี่ยที่ลมหนาวถูกบล็อกลงมาทางเอเชียเราเยอะมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็จริงๆมวลอากาศก็คือมาจากขั้วโลกเหนือทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนั้นก็เป็นตัวบ่งชี้ตัวหนึ่งว่าปีนี้มวลอากาศเย็นมาค่อนข้างจะแรง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับในช่วง
ครับ
ต่อจากนี้ไปนะครับเราคาดว่า
ค่ะ
ครับ
ลมหนาวจะลงมาก็คืออย่างที่บอกคือบวกลบ2 สัปดาห์จากปีใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่ท่านบอกว่าทางเหนือเนี่ยคนก็แห่ไปท่องเที่ยวกันแล้วทางใต้จริงๆช่วงนี้ก็ใกล้จะเป็นช่วงเริ่มเข้าสู่ high season แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าฝนยังตกอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับท่านมองว่ามันจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนครับ
คือ high season นี่ high season เฉพาะทางฝั่งอันดามันนะครับ
อืมครับ
อืม
ส่วนฝั่งอ่าวไทยก็จะเป็น low ในช่วงนี้คือจะสลับกันระหว่างสองฝั่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงอันดามันก็อาจจะได้ช่วงปีใหม่แล้วนะครับซึ่งฝนก็จะมาตกอยู่ฝั่งอ่าวไทยเป็นส่วนใหญ่ฝนอันดามันก็จะฝนน้อยหน่อยก็จะอาจจะได้ช่วงนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะตอนนี้มีการประสานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งปภ.หรือว่าทางมหาดไทยหรือว่าหน่วยงานต่างๆในพื้นที่นะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นพิเศษบ้างไหมคะสำหรับการช่วยเหลือประชาชนที่เจอภัยเดือดร้อนจากน้ำท่วมในภาคใต้ตอนนี้
ครับ
คือตรงนี้เรากับทางปภ.นี่ประสานกันทุกวันนะครับคุยกันทั้งระดับปฏิบัติงานทั้งระดับหัวหน้าหน่วยผมกับท่านดีปภ.ก็จะคุยกันบ่อยๆแจ้งสาเหตุคุยกันแล้วก็บอก
ค่ะ ค่ะ
แนวโน้มนะครับให้ไปทางปภ.ก็จะรับกระจายต่อในส่วนภูมิภาคเพื่อไม่ให้สับสนเราจะให้หน่วยของเราในภูมิภาคแจ้งไปยังจังหวัดต่างๆด้วย
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการประสานกันทุกเช้านะครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นประชาชนต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามคำพยากรณ์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะ
ครับก็ฝากติดตามนิดนึงเพราะว่าตอน
ค่ะ
ครับ
นี้อากาศค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับประเทศไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวทั่วโลกมันมีการแปรปรวนเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
เรื่องอากาศเป็นเรื่องที่เราจะต้อง รับทราบที่จะรับมือกับมันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะท่านอธิบดีคะ
ครับ
ครับยินดีครับผม
ค่ะ ค่ะท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยนะคะท่านก็มาสรุปสภาพอากาศของประเทศไทยภาพรวมนะคะเห็นชัดๆเลยนะคะทางภาคใต้ที่ตอนนี้ต้องระวังเรื่องภัยน้ำท่วมนะคะแล้วก็ฝนตกหนักด้วยนะคะ
ครับ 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 ใช่แล้วครับ ครับ
ยาว